350
ไหนค่ะ
ซื้อทุกปีเลยเออเท่าไหร่เรามาเดี๋ยวอย่าเฝ้ามันมีเห็ดเบื่อบ่นั่น
อ๋อเลือกนี่เหรอ
จักแมนบ่แมนตรวจสอบที่บ่อใต้ไปกินแกงไปเดี๋ยวเราบ่าเนาะ
หาเผา
สองโรงพยาบาลมาทันเลยเนาะ
สั่นจะตายโดนอะไร
เอามาเร็วๆโอ้ยอยากได้ถุงนี้เด้อ100มาเนี่ยเปลี่ยน
ไม่เปลี่ยน
โอ้ยดอกเดียวเองพี่หวนเปลี่ยนดอกเปลี่ยนดอกนี่ดอกเล็กๆเนี่ยเจ้าคุ้มได้คอยเปลี่ยนดอกใหญ่เจ้าได้ดอกหน่อยเอาไปเอาดอกหน่อยมา
สั่งคนดี สั่งคนดี
380บวก80เป็นเท่าไหร่
ไม่บวก100ดอก
470เอา
480
470
80บ่คน
ดอกเดียวเอาดอกใหญ่ซื่อๆออกเอาดอกน้อยใส่เบิ่งผลงานก่อนแม่มีอีกบ่เนี่ยสิมาอีกบ่
ไม่มีแล้วค่ะหมดแค่นี้ก็กลับบ้านแล้วค่ะสวยอยู่
สิเมื่อเฮือนเฮ็ดจังใดเมื่อเฮือนไปใส่อันนี้ถุงละ100
เป็นไรหรอกแค่นั้น
สี่ดอกเปลี่ยนสองดอก เอาให้สองดอกต่อดอกเลย คือเงินผิดสนอ
จำได้อยู่
เออว่าให้ลงเบิดเงินแล้วเจอได้กี่คันเรียนออกมา นั่นเด็กเฮ็ดอีหยังเฮ็ดทาน
เอาที่ละเบอร์แล้วนะ ของเธอเบอร์เก่าใช่ไหม
ใช่
โอ้มีอยู่
อ่ะเบอร์อะไร
063
กินบ่เป็น
898
063
898
898
6582
6582
จ้า
เกียร์ทุ่งจังบาท
งามอยู่
งามอยู่มีแต่สีแดงหมด
เอามือสองสามมือเดี๋ยวมันบ่แดงบ่
เมื่อวานก็แดงสวยมากเลย
บ่ มันแค่สิเบิดหรอบ่
เงินแล้วค่ะ
หมดแล้วค่ะ
โอ้ยสิกินหวานกินไหวบ่
เห็ดปวกงาม
เป็นหยังสิบ่ไหวเดี๋ยวนี้
ไปล้างของหันก็เอ้ยมุนแน่เนี่ย
หวานๆนะมีโทรหาหน่อยเด้อ400ต้องบ่ต้นใหญ่โลละ400อันนี้ไปอย่างนี้ไปข้างเราจะไปเราค่อยมาเอาไหมจะเอาไปกันพลมไปกับป๊อปอันน้ำแข็งไข่หนูแดงเลยบ่ เอาต้นใหญ่ๆเด้อพี่เด้อสิเอาไปหนึ่งนั่นนะปลานางแน่นอนแม่น้ำมูลเนาะเอาโลนึงเอาสองถุง งามนึงมันบอกสิว่า เอากับ เอาอีหยังเขาว่าเอาเหนียงมันออกบ่แล้วก็อันน้ำแข็งให้หนูแน่ได้บ่บ่ต้องซับดอกเท่าไหร่360นะถือว่าโลละ400 9ขีดเอาไปเลยพี่แต่อันน้ำแข็งให้หนูแน่ พี่นิดเอาอะไรไหมผมจะเอาปลาบึกไปให้พี่นิดนึ่งให้แม่กินเย็นนี้น่ะนะเอาอะไรเพิ่มไหมพี่จะเอาอะไรไหมเอาหมูหรือเอาอะไรไหมเออแต่แม่ไม่กินหมูใช่ไหมเพราะโจ้ไม่มาบ้านแล้วพี่นิดจะเอาอะไรเอาเครื่องอะไรไปเพิ่มเอามะนาวเอาอะไรไหมตะไคร้เอาอยู่บ่
ตากเอาแม่มันหลายกินเหมือนแบบตากเอาไว้
แตงกวาเนาะ เออแตงกวาเอาถั่วสดด้วยใช่ไหม ดอกแค่เด็ ตำลึงเด็ดตำลึงมาละ10ป่ะเนี่ย พักกันใดเข้าไปหนึ่งป้าเนาะเอื่อย เป็นนึ่งกินอร่อย เอาข้าวโพดอ่อนหน่อยถุงละเท่า ข้าวโพดอ่อนถุงละ สวยไหมไหนดูหน่อย ใหม่อยู่เนาะ50 บาท สามารถใส่กับตัวนี้ได้ป่ะ น่ะ ใหม่อยู่เลยนะป่ะ
ไม่ชัวร์มือ
ก็จะเป็นตะหวานดีนะ